ค่อยๆทำแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ ถ้ามีเงินระดับหนึ่งคุณก็ซื้อ ม้า ก็คือม้า100 เหรียญนะแล้วก็กระเป๋าม้าอีก500
อ๋อตอนนี้เขามีม้ากับกระเป๋าแล้วนะ
เอาไว้ อ่าฮะต้องเดี๋ยวทำงานไปเดี๋ยวคุณจะมี คุณน่าจะมีของที่ต้องเก็บเยอะนะ คุณอาจจะต้องมีม้าเยอะเลยนะ
โอ้
ผมมี
อ๋อต้องมีม้าเยอะกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไว้เก็บของนะ อย่างเช่นสมมุติถ้าคุณไปปลูกเพาะปลูกอะไรมาพอสมควรแล้ว คุณไม่มีที่เก็บนะ อย่างเช่นคนที่เขารับซื้อเขาอาจจะไม่อยู่ คุณก็ต้องเก็บไว้ในม้าก่อน
อ๋อนี่คือการเก็บแทนในธนาคารนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ผมมีม้าอยู่ ตัวละร้อยเนี่ยแล้วก็รวมกระเป๋าม้า600ผมมีอยู่ประมาณ13ตัว